เข้า 07 แอดแพนแอดสุวิทให้มาตัวนี้นะ 16 เมษายน 66
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินมาแล้วนะคะ มาก่อนนั่งหน้า มาที่หลังก็นั่งหน้าค่ะ มาติวกันต่อค่ะ สมุดมาปากกาพร้อม นั่งหน้าจอรอครูเสมอวซานนะคะ บางคนบอกยังเจ็บงวดที่แล้วอยู่ค่ะครู ฝัน 92 อัดเน้นๆ มา 99 สลบเลย โอ้ยตายแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ นักเรียนทุกคน แอดมินเป็นกำลังใจให้เสมอเลยนะคะ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ เรามาดูกันที่การบ้านชุดนี้กันดีกว่านะคะ เริ่มจากชุดตัวเลขของแอดเพนแพนพารวยนะคะ เป็นสูตร 2 ตัวลงล่างสำหรับงวดที่ผ่านมาให้ 07 สูตร 2 ตัวลงล่างก็มาอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าเข้าบนฟ้านั่นเอง และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นเองนะคะ และสำหรับงวดใหม่ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นสูตร 2 ตัวลงล่างของแอดเพนแพนพารวยนั่นเอง งวดใหม่ 16 เมษายนนะคะ จะมี 43 44 45 53 54 และเลข 55 นั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้ก็ถือว่ามีเลข 4554 และเลข 55 นี้มาตรงกันเลยนะกับใบแดงใบส้มใบนี้สำหรับใบแดงใบนี้ก็มี 45 กับเลข 55 ด้วยเช่นกัน ถือว่ามาตรงกันเลยนะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขของแอดเป็นแพนพารวยสูตร 2 ตัวลงล่างกันบนฟ้าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมซึ่งมีเลข 43 นี้มาตรงกันเลยกับเลขของแอดสุวิทนะคะทุกคนสำหรับเลขของแอดสุวิทงวดที่แล้ว 1 เมษายนแอดสุวิทให้ 70 เลขออก 07 ออกเป็นตัวกลับนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นเองนะคะ และสำหรับงวดใหม่ 16 เมษายนแอดสุวิทก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้เป็นสูตร 2 ตัวลงล่าง แต่ว่าที่ผ่านมาเข้ามาประมาณ 3-4 งวดแล้ว จะเข้า 2 ตัวบนฟ้านั่นเองนะ 3-4 งวดที่แล้วจะเข้า 2 ตัวบนฟ้านะคะ ก็เหมือนกับว่าเขาให้ 2 ตัวลงล่าง แต่ว่าเลขออก 2 ตัวบนฟ้านั่นเอง และสำหรับงวดนี้ให้มา 4 หางด้วยกัน นั่นก็คือเลข 83 84 43 และเลข 44 นั่นเองนะสำหรับงวดนี้มี 4 หางด้วยกัน ก็ถือว่ามีเลข 4334 นี้ตรงกันเลยกับเลขสูตร 2 ตัวลงล่างของแอดเป็นแพนพารวย แอดเป็นแพนพารวยก็ให้ 4334 มาเช่นเดียวกัน มาตรงกันเลยกับใบส้มของแอดสุวิทมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดสุวิทจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ก่อนอื่นแอดมินต้องแจ้งก่อนว่าใบนี้เป็นข้อมูลใหม่นะคะทุกคนเป็นข้อมูลใหม่เป็นเลขจากแอดตั้มเจ้าของข้อมูลเขาชื่อแอดตั้มนั่นเอง ซึ่งสถิติของเขา เข้ามาแล้ว 2 งวดติดนะคะ 1 เมษายนให้ 3 ตัว 097 เลขออก 907 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวก็ให้ 70 มาเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเข้าทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวเลยสำหรับงวดที่ผ่านมา 1 เมษายนนะคะ และสำหรับงวด 16 มีนาคมให้มานะคะทุกคนก่อนหน้านั้นนะ 16 มีนาคมเขาให้มาตัวเน้นนั่นก็คือเลข 3773 ปรากฏว่าก็เข้าเช่นเดียวกันสำหรับเลข 3773 เลขของแอตตัมนะคะ ถือว่าเข้าติดกันทั้งหมด 2 งวดติดเลยนะมาลุ้นกันสำหรับงวดใหม่ ซึ่งงวดใหม่ 16 เมษายน แอตตัมเขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้นะคะ ซึ่งงวด 16 เมษายนให้มา 3 ตัวจะมีด้วยกัน 3 หางนั่นก็คือเลข 990 960 และ 660 นั่นเองสำหรับเลข 2 ตัวจะมี 60 90 69 และ 66 นั่นเองนะคะ เป็นสูตร 2 ตัวบนฟ้านั่นเอง เวลาเล่นก็จะเล่นง่ายนะทุกคน เพราะว่า 2 งวดที่ผ่านมาก็คือเข้าบนฟ้านั่นเอง และสำหรับงวดนี้ 2 ตัวบนฟ้าก็จะมี 60 90 69 และเลข 66 นั่นเองสำหรับงวดนี้อ่ะเบิ้ลจะมาไหมนะคะทุกคน เวลาเราเห็นเลขเบิ้ลก็รู้สึกร้อนเหมือนกันนะคะทุกคน เนื่องจากว่า 9955 ก็ออกมาแล้วนะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้จะเป็นยังไง ขอให้ไม่ออกเลขเบิ้ลนะคะ และทีนี้มาดูกันที่ใบนี้เป็นใบแดงเลขลับเฉพาะนั่นเอง 16 เมษายนให้มานะคะ เด่นไปที่เลข 1 3 ตัวจะมี 910 และ 918 นั่นเองสำหรับ 2 ตัวบนฟ้าจะมีเลข 10 18 และ 19 นะคะ และ 2 ตัวลงล่างให้เด่นมาที่เลข 0 นั่นก็คือเลข 03 04 และเลข 05 นะสำหรับชุดตัวเลขของเขาก็ถือว่ามีเลข 18 นี้ตรงกันเลยกับสูตรตารางของแอดเป็นแพนพารวย เลขสูตรตารางนะคะ เลขสูตรตาราง 2 ตัวบนฟ้าของแอดเป็นแพนพารวย ก็มีเลข 18 เช่นเดียวกัน ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับใบแดงเลขลับเฉพาะนั่นเองนะ รวมไปถึง 19 19 แอดมินเคยพูดแล้วในคลิป 2 คลิปก่อนหน้านี้ว่ามีหลายคนที่ให้เลข 19 มาเช่นเดียวกันนะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับใบแดงลับเฉพาะนะคะ และทีนี้มาดูกันที่ชุดตัวเลขของแอดมินนี่กันบ้างดีกว่าสำหรับวันนี้แอดมินนี่ให้มา 16 เมษายนนะคะ 2 ตัวจะมี 15 18 68 37 และ 04 นะคะ เน้นๆ 2 ตัวนี้ก็คือ 23 และ 25 นั่นเอง ซึ่งเลข 2 ตัวของแอดมินนี่ถือว่ามีเลข 18 กับเลข 68 นี้ตรงกันเลยกับเลขสูตรตารางของแอดเป็นแพนพารวย เลขสูตรตารางของแอดเป็นแพนพารวย ก็มี 18 กับเลข 68 เช่นเดียวกันมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ และเลข 3 ตัวแอดมินนี่ก็ให้มาเช่นเดียวกัน จะมี 623 523 525 และ 040 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันซึ่ง2ตัวบนฟ้าเขาให้เน้นไปที่เลข 23 กับเลข 25 มาสำหรับงวดนี้มาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินเราจะทราบผลไปพร้อมๆกันเลยนะคะและจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่สำหรับใบนี้เป็นเลขจากน้องลูกแก้วพาปังนั่นเองนะแอดมินเจอมาอีกทีนึงเป็นข้อมูลใหม่ซึ่งงวดที่แล้วแอดมินก็ไม่เห็นข้อมูลนะคะต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดสมพงษ์นั่นเองนะเลขส่วนใหญ่ที่แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆในแต่ละงวดเลยก็มาจากแอดสมพงษ์นะคะทุกคนต้องขอขอบคุณแอดสมพงษ์จากใจเลยนะคะเรียกได้ว่ามากกว่า 50% แอดมินก็นำมาจากแอดสมพงษ์เช่นเดียวกันนะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้เขาให้มาแล้วงวดใหม่ 16 เมษายนเป็นเลขจากน้องลูกแก้วพาปังนะคะซึ่งเขาบอกว่างวดที่แล้ว 1 เมษายนให้ 3 ตัว 907 2 ตัวเน้นๆ 07 นั่นเองและสำหรับงวดใหม่ 16 เมษายนให้มา 3 ตัวจะมี 372 และ 375 นะคะ 372 กับ 375 เน้นๆ 72 73 และเลข 75 นั่นเองสำหรับใบนี้น้องลูกแก้วพาปังมาลุ้นกันว่าจะปังอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะมันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเวลาเราโฟกัสเลขใครเป็นพิเศษมันก็มักจะไม่มานะคะทุกคนสังเกตได้เลยจากเลขของแอดฟินิกหลายๆท่านรอคอยแอดฟินิกปรากฏว่าหลายๆท่านก็ตามทุกคนตามเลขเดียวกันเลยปรากฏว่าก็ไม่มานั่นเองนะคะทุกคน มาลุ้นกันนะคะทุกคนเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติเลยนะคะพอฉันตามเท่านั้นแหละหลุดเฉยเลยโอ้ยตายแล้วนะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะและทีนี้เรามาทิ้งท้ายกันด้วยชุดตัวเลขของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยสำหรับสูตร2ตัวลงล่างซึ่งสูตร2ตัวบนฟ้างวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะคะ1 เมษายนและสำหรับงวดนี้เป็นสูตร2ตัวลงล่างนั่นเองนะคะชุดรองก็คือตัวสีเหลืองจะมี79 98 และ 69 นั่นเองนะและสำหรับ2ตัวเขาให้เน้นไปที่เลข68 กับ 87 นะคะ2ตัวเน้นของแอดนางฟ้าน้อยก็คือ 68 และ 87 เป็นสูตร2ตัวลงล่างนั่นเองมาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆสอบผ่านในทุกวิชาเลยนะคะเหล่านักสู้บางท่านบอกไม่ยอมแพ้บ่ท้อขอสู่ต่อวาซ่านนะคะไหนๆก็ลงสนามแล้วแอดมินก็ขอให้สอบผ่านขอให้ชนะไปเลยสำหรับงวดนี้นะคะให้ปังๆรวยๆไปด้วยกันค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขูสุขอนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.